ตำแตงกุ้งสดนะจ้ามื้อนี้ กุ้งขนาดกลางค่ะ บ่น้อยไปบ่ใหญ่ไปพี่น้อง มาจ้าโอ้ย เป็นกระแส สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซบค่ะมื้อนี้โรสสิพามากินตำแตงค่ะพี่น้องตำแตงอันใส่กุ้งสด ลงมือเฮ็ดเองค่ะมื้อนี้ว่านะ กุ้งก็ตัวพอดีค่ะ บ่น้อยไปบ่ใหญ่ไป พอดีกินพี่น้องผักแกล้มก็สิมีอัน ถั่วหวานค่ะ ถั่วหวาน <laughs> กิโลค่ะ แล้วก็สิมีอัน อิหยังก่อนเนี่ย ไข่เจียวพี่น้องทอดไข่ อืมแซ่บมีแต่ไข่ไหมพี่น้อง ก่อนสิมากินแซ่บๆนำกันกะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บเนี่ยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาเราอัพคลิปลงสิได้พี่น้อง มาค่ะยาว อย่าสิเว้าหลาย อย่าเว้าหลายใหญ่ห่างคือเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ เสียบล้างเลยเด้อมือ <laughs> อันอันลำ นำนำกุ้งก่อนนะเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม หวานจ่วยๆลืมค่ะแคบหมูพี่น้อง แคบหมูแคบหมู อือหือ กรอบครับ ที่รอแมวใคร เสือ หรือคนมากไม่แต่แมวใครไหมพี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บ เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ มันเจ้าเห็นบ่คะ เห็นชัดบ่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ เอาอุปกรณ์เสริมกัน อืมจังสีนี่แม่เนาะ อันเมี่ยนข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นสีพี่น้อง ข้าวปุ้นสีแดง ลวกแล้วเป็นสีชมพู อืม อืม แซ่บ แซ่บอยู่ล่ะ ยังก็แซ่บมาดิ ไข่ค่ะทอดไข่ ทอดไข่ใส่ ใส่หอมแดง หอมแดงมันตาบันเฮาพี่น้อง ถ้วยอันแตงญี่ปุ่น มันเส้นข้าวปุ้นนะ ขานี่ติดแบบนี้พี่น้องเอ้ยอืม อืม ดูด้วยค่ะ อืม ยับจังได้กับบ่คักเนาะพี่น้องเนาะ อย่างพี่น้องเห็นบ่ชัด กุ้งค่ะ อืม แซ่บ อืม หนุ่มมากเลยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ ไม่ได้แมงใคร โอ้ย สมัครบ่พริกแห้ง <coughs> มันเลือกค่ะเด้อมากินแต่แต่น้ำกัน ไม่แย่งกันกินพี่น้อง เผ็ดเผ็ด ตำบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ ตำหุ่ง อันพ่อกับลูกเพิ่นกินตำบักหุ่ง เพิ่นบ่พากันกินน่ะ ตำแตงนำ ตำกินผู้เดียวตำแตง พ่อกับลูกนั่น ตำบักหุ่งอะพี่น้อง อืม ส่วน ส่วนหมูแคบหมูกรอบ อืม อืม กุ้งพี่น้อง แซ่บ กรอบค่ะ ไม่ต้องแช่โซดาก็แซ่บด้วยพี่น้อง แกะล้างให้สะอาดสะอาด ล้างหลายๆน้ำเนี่ยกุ้ง มันค่อยบ่ข้าว เอาน้ำปลา แช่น้ำปลาของแท้ได้พี่น้องอันนี้ น้ำปลาล้วนๆเลย เอาไปฟิตไปในอันซองฟิตไปเนี่ย ย่ามสิตำค่อยเอามาใส่ กรอบพี่น้องเด้ง ไปลองเบิ่งเด้อค่ะ บ่ต้องใส่โซดาก็แซ่บคือกัน เนี่ยเราเฮ็ดบ่ใส่โซดาเลย กรอบ แซ่บเลย อืม สูตรน้ำตำบักหุ่ง อืมแซ่บ แม่ไข่ พอกันเล่นหยังกันเนาะพ่อกับลูก เสียงดัง อยู่ในห้อง อืม ทอดไข่ อืม อันหากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เราก็เป็นคนกินบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดดอกพี่น้อง กินไปเว้าไปแหม คนมักคุยเนาะ บ่กินก็คุยเลยพี่น้องเอ้ย อืม อันซ้อน อันซ้อนแคบหมู มันใหม่ไหมพี่น้อง ทอดใหม่ๆ ทอดถ้าเจ้าทอดมือต่อมือ บ่มีของขัง อืม ครับ จำบักแตงเจ้าบักแตงอยู่ใส่ดอกบัดติ บักแตงหน่อยค่ะ บักแตงหน่อย แตงญี่ปุ่น น้อยหน่อยนึงแพงแพง แต่ว่ามันต่ำแสบไหมพี่น้องรสมาก อืม สดกี่ดอก อืม อืม ทอดว่าเต็มถ้วย อืม โอ้ย แซ่บ แม่ใครไหมคะ เดี๋ยวไปหน่อย ไม่ค่อยโฟกัส เพชรเหงื่อแตกเบิดละคันนั่น คุยเบาๆนะคะ ออกมาส่องเบิ่งพี่น้อง ก็เบิ่งจังหน่อยเดี๋ยวก็ย่างมา <laughs> โอ้ยเผ็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตำเองเผ็ดเอง อืม อืม
เหมือนเลือด
หืม
เหมือนเลือด
แดงใช่ไหม
ใช่ เพราะมันชมพูแต่แดงสว่างจ้า
อืม สวัสดีค่ะก่อน
ใช่
อืม ไหนคะน้องเฟิร์นหายยังดูดิ
ยัน
อืม
ยัน
ยังไม่หายดีค่ะ
มันยังเป็นเกล็ดเกล็ด
อืมเดี๋ยวก็หาย
เป็นเกล็ดอยู่ ทำไมมันเหมือนแมลงสาบเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เหมือนหรอกลูก
ใช่ เพราะมันเป็นสีดำๆเหมือนกันไง
อืม สีเหมือนกันเฉยๆ สีคือแมงสาบแถวว่าสัน มาหาว่าแม่กินแมงสาบไปเนาะ
ก็พ่อบอกไง
อืมเผ็ดพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตก เหงื่อแตกเบิดละมันนะ ก็เผ็ดแถวเนาะบัดนี้เนาะ เริ่มเตรียมน้ำมานำบัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ คือเผ็ดค่ะ อืม เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บ บอกแตงไม่หน่อยนึงเด้อ อืมตายตาย เผ็ดบัดนี้พี่น้อง ตำบักพริกแห้งนะ เผ็ดไปหนา บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ เผ็ดพี่น้อง อืม เผ็ดพี่น้องเอ้ย น้ำกับบ่มี เริ่มกินทอดไข่ โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดเส้นเจ้าของบัดนี้ ทั้งหมกพริกแห้งทั้งหมกพริกสดล่ะค่ะ บ่ตำใส่กัน บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บคือว่าล่ะ แซ่บจนหยุดบ่ได้ เผ็ดกับเผ็ดพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บอีหลีมื้อนี้ ซุมื้อก็แซ่บแต่ว่ามื้อนี้แซ่บ แซ่บเป็นพิเศษ มันเข้มข้นดีไหม อันใส่น้ำปูจักหน่อย แซ่บ สีงามพร้อม กุ้งก็แซ่บ อืม เบิดแล้วพี่น้อง อืม เบิดแล้วบัดนี้ นั่งแต่ทอดไข่ เอาไว้เก็บไว้กิน เก็บไว้กินมื้ออื่นนะพี่น้องอะ อิ่ม เผ็ด เพราะอย่างไห้เอาได้เดี๋ยวนี้ บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ พี่น้องเอ้ย เผ็ดกับเผ็ด ปากแดงเบิด พอละค่ะ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะเด้อค่ะเด้อสำคัญเลยค่ะพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะสวัสดีค่ะ